แป๊บเดียวนะครับจะได้ ประมาณ สามถึงสี่ กิโลแล้วนะครับ นี่ใช้เวลาในการเก็บนะครับ ตอนเย็นหนึ่งชั่วโมงตอนเช้าหนึ่งชั่วโมงครับก็ได้ ประมาณนี้นะครับกิโลละสี่ถึงหกบาทครับนี่ก็เป็นสินค้ารถแรกนะครับที่ ใช้เวลาเก็บอยู่ สี่ห้าวันนะครับสี่ห้าวันวันละชั่วโมงบ้างชั่วโมงครึ่งบ้างนะครับแล้วแต่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับซึ่งต้อง รอดูอีกทีนึงนะครับว่า เอาเอาไปชั่งที่ วงพาณิชย์แล้วเนี่ย จะได้สักกี่กิโลนะครับก็ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับอย่าไปสนใจในเรื่องของ ของเงินนะครับว่าจะได้สักกี่บาทเอาเป็นว่า เราได้ออกกำลังกายตอนเช้าๆเย็นๆแล้วก็ช่วยให้ชายหาดนะครับได้ สะอาดนะครับสวยงามขึ้นนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่ จะเดินทางเข้ามาใน เกาะลันตาหลังจากนี้นะครับก็ ช่วยๆกันนะครับ รักนะเกาะลันตา ก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการ เตรียมสินค้าที่จะไปขายนะครับเตรียมรองเท้ายางที่เก็บมาได้ก็คือ การเอารองเท้าเนี่ยล้างนะครับ ล้างน้ำให้ ทรายหล่นไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่ จะได้ รองเท้าลอยน้ำที่มีคุณภาพนะครับเพื่อนำจะไปส่งขายนะครับก็จะได้กิโลละสามบาท วันนี้ผมบอกครับหนึ่งชั่วโมงได้ สามกระสอบนะครับก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้เก็บ รองเท้า ลอยน้ำวันนี้เยอะนะครับ วันนี้มีรองเท้าลอยน้ำมา เยอะแยะนะครับ ระยะทางที่เก็บก็ประมาณ สามกิโล สามกิโล ไปกลับนะครับไปกลับสามกิโล ก็ได้มาสามกระสอบ จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ สามกระสอบ ข้าวสารนะครับ รวมกับของเก่าที่เก็บไว้นะครับ ก็น่าจะสักประมาณ รวมรวมร้อยกิโลนะครับ กิโลละสามบาทก็ เกือบ เกือบพันบาทแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับวันละชั่วโมงก็ถือว่าออกกำลังกาย